จังหวัดเลยเป็นพื้นที่ที่มีระดับความลาดชันมากกว่าพื้นที่ราบ การดำเนินชีวิตส่วนใหญ่ของชาวเมืองเลย จึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกษตรเป็นหลัก ความเจริญของประเทศต้องอาศัยความเจริญของภาคเกษตรเป็นสำคัญ พระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความสำคัญของภาคเกษตรที่มีต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในหลายพื้นที่ในจังหวัดเลยได้มีการปฏิบัติงานอย่างเป็นรูปธรรม สนองตอบแนวพระราชดำริ ไม่ว่าจะเป็นโครงการผาบ่าวผาสาว บ้านนาซำแซง ตำบลเขาหลวง อำเภอวังสะพุง โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ผานางผาเกิ้ง ตำบลผาอินแปลง อำเภอเอราวัณ โครงการฟื้นฟูอาหารช้างป่าภูหลวง โครงการพัฒนาพื้นที่เทิดพระเกียรติ บ้านคกงิ้ว ตำบลปากตม ที่อำเภอเชียงคาน ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และโครงการศูนย์พัฒนาปศุสัตว์ตามพระราชดำริ ตามโครงการพระราชดำริ อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของปวงชนชาวสยาม แนวทางพัฒนาโครงการนี้เริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยพระองค์ท่านสละเงินส่วนพระองค์ซื้อที่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ใช้เป็นที่ทำการทดลองการเกษตรแบบยั่งยืน
วัตถุประสงค์ของการตั้งศูนย์ขึ้นมานี่ก็หนึ่งเป็นแหล่งสาธิตคือสาธิตเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดโดยเน้นสัตว์พันธุ์พื้นเมือง นะครับคือเกษตรกรมาดูทำตามได้เลยวัสดุอุปกรณ์ในการเลี้ยงในท้องถิ่น สองส่งเสริมก็คือผลิตแจกด้วย แจกไม่เพราะว่าไม่ใช่ให้ฟรีนะครับ เราเอาเป็ดเอาไก่ให้ไปเนี่ยให้ไปห้าตัวสิบตัวเนี่ยท่านต้องขยายผลต่อห้าตัวสิบตัวมีพันธุ์แพะแกะโคกระบือแล้วก็มีให้สามเป็นแหล่งศึกษาวิเคราะห์วิจัย ทดลองเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์โดยใช้ทางด้านปศุสัตว์อินทรีย์ นะครับโดยพยายามหาต้นทุนที่ต่ำที่สุด โดยไม่ใช้สารเคมี สี่ ปีนี้เรายังทำก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งเกษตรกรสามารถเข้ามาเอาความรู้ได้ด้วยแล้วก็มาพักผ่อนได้ด้วยซึ่งตอนนี้ก็วันหยุดต่างๆก็พี่น้องรอบๆใกล้ๆของศูนย์เนี่ยเข้ามาเที่ยวกันบ่อยและในอนาคตศูนย์ที่นี่เราก็จะพัฒนาเป็น one stop service หมายความว่าเกษตรกรเข้ามาเนี่ยครบหมดเลยก็จะมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาร่วมด้วยจะพัฒนาเป็นศูนย์ที่ใหญ่ขึ้นก็คือตอนนี้มีปศุสัตว์มากรองลงมาคือทางเกษตรอีกหน่อยก็จะมีกรมส่งเสริมการเกษตรกรมวิชาการเกษตรกรมชลประทานพัฒนาที่ดินป่าไม้ ประมงนะครับต้องเข้ามาอันนั้นเกษตรกรเข้ามาเนี่ยทีเดียวครบเลยได้ทุกอย่าง
และในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้ ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย จะมีการจัดงานบุญหลวงเทศกาลผีตาโขนขึ้น ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจ สามารถเที่ยวชมงานเทศกาลที่สนุกสนาน และพักผ่อนเที่ยวชมศึกษาโครงการพระราชดำริกันได้นะคะ ทางจังหวัดเลยแอบกระซิบมาว่า ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน จังหวัดยังมีงานคอนเสิร์ตการกุศลของอัศนีวสันต์มาเปิดแสดงให้ชมณสนามกีฬากลางจังหวัดด้วยล่ะค่ะ งานนี้ Eing Eing เขาบอกเลยนะคะว่าพลาดไม่ได้ค่ะ